กระบะทำเงินราคาประหยัด คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ แฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้เนาะก็หยุดยาวกันไป 3 วันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่โหมดการทำงานปกติแล้วนะคะสำหรับเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้นะเราก็มาพร้อมบรรยากาศที่แบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะคะ ฝนตกหนักมากๆเลยเมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะ วันนี้นะคะมดมีกระบะทำเงินนะคะ กระบะตอนเดียวมานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้ชมกันนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA VIGO นะคะ 2.5 STD โมเดลปี 05 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ถึงความคุ้มค่าน่าใช้นะคะสำหรับกระบะนะคะ ราคาไม่แรงนะคะนำไปเขาเรียกว่าอะไร ทำมาหาเงินนะเนาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่กำลังมองหารถที่ผ่อนไม่สูงมากนะคะ โมเดลปี 05 แต่ว่าก็ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะ ก็ยังจัดได้อยู่น่าจะประมาณ 160,000นะคะแต่ว่าก็ต้องใช้เงินดาวอยู่นะคะ ประมาณ 70,000 ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็จะผ่อนไม่แรงเนาะผ่อนได้ 4,000 ไปปลายๆนะคะ ก็คือจัดได้ 48 งวดนะคะสำหรับกระบะวีโก้นะคะโมเดลปี 05 คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะ 102 แรงม้านะน้องบิ๊กพามาชมภายในกัน เห็นไหมคะ ชัดไหมเพราะอากาศมันจะครึ้มๆนะคะ ภายในกระบะตอนเดียวเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะ เครื่องเสียงก็จากโรงงานนะคะ กุญแจก็เป็นกุญแจธรรมดาแบบนี้แหละนะคะ เพราะว่าเป็นกระบะทำมา หากินเนาะก็จะเน้นที่ราคาไม่แรงมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ไมค์กันนิดนึงน้องบิ๊ซูมเข้ามาที่ไมค์นิดนึงนะคะสำหรับรถโมเดลปี 05 นะคะ 05 ไมค์อยู่ที่ 258,852 กิโลนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ภายในก็ ไม่มีอะไรมากรถกระบะตอนเดียวนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ ภายในเบาะมันจะเป็นเบาะไวนิลเนาะไม่ใช่เบาะหนังแท้นะ เป็นเบาะไวนิลสีเทานะคะ แบบนี้เลยนะ อุปกรณ์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังของตอนเดียวนะคะ ก็จะประมาณนี้ตรงนี้จะเป็นแม่แรงนะ ใช่ไหมน้องวิทย์ใช่เป็นแม่แรงนะคะก็ชมกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเราไปดูในตอนท้ายกัน เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่อง 2,500 นะคะ 2,502 แรงม้า ก็จะเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดอยู่แหละเพราะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 อย่างด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ตามนี้เลยไฮลักซ์ตัว J นะคะ ใครนะคะที่สอบถามกันเข้ามานะคะสำหรับรถตอนเดียวนะ ที่บอกว่าหาไม่ค่อยอยากได้ตัวใหม่ๆมากอย่างพวกหน้าแชมป์พวกอะไรอย่างเงี้ยราคามันก็จะ อีกคนละแบบนะคะ อย่างคันก่อนที่รีวิวไปโมเดลปี 2016 ใช่ไหมน้องบิ๊กคันนั้น มันก็หลัก 3 กว่าเนาะสำหรับตัวหน้าแชมป์นะคะ ตัวหน้าแชมป์อันนี้ก็จะเป็นหน้า VN นะที่เขาบอกนะคะปี 05 นะคะตัวนี้นะ ล้อก็จะเป็นล้อกระทะแบบนี้เลยนะคะสำหรับเจ้า TOYOTA VIGO 2.5 STD โมเดลปี 05 หรือปี 2548 นั่นเองนะคะกับราคาเดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันนะคะ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆมาเดี๋ยวสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังกันก่อนนะคะรถปีขนาดนี้รถตอนเดียวนะคะเป็นรถใช้งานนะคะก็มีร่องรอยบ้างเป็นธรรมดาแหละนะคะสำหรับรถกระบะตอนเดียวนะ ตัวนี้ก็จะเป็น เสียงเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ 2,500 ซีซีนะ 102 แรงม้า ตัวนี้จะเป็นห้องเครื่องโดยรวมนะคะห้องเครื่องรวมๆนะเครื่องก็จะเป็นเครื่อง D4D นะคะของ Vigo นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นตัวคาน หน้านะคะตัวนี้นะห้องเครื่องรวมๆของ TOYOTA VIGO 2.5 STD โมเดลปี 2005 หรือปี 2548 นั่นเองนะคะคุณผู้ชมท่านใดนะที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามมดได้เลยนะคะคุณมดรถปีเก่าแบบนี้ จัดได้ที่เท่าไหร่นะคะยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นเพจเนาะน้องบีที่ใช้ ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้เงินดาวน์ประมาณนึงนะคะแต่ลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดเลยก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นเงื่อนไขสด2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมคุณมดสามารถโทรสอบถามมดได้เลยนะคะเพราะว่าเงื่อนไขมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ตายตัวหรือไม่ได้แบบว่า เป๊ะๆเลยนะคะสามารถโอนอ่อนผ่อนตามได้นะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะสำหรับเจ้าวีโก้คันนี้นะคะกับราคา 239,000 บาทนะคะ 239,000 บาทนะคะยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตที่ดีนะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ160,000นะ160,000 170,000ประมาณนี้นะคะก็จะได้ดาวน์อยู่ประมาณ 70,000 แหละแต่ว่าผ่อนก็ผ่อนได้48งวดนะคะงวดก็ประมาณ 4,000 ปลายๆนะคะเอาตีเป็นว่าไม่เกิน 5,000 บาทนะคะสำหรับเจ้าวีโก้คันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องอาชีพเพราะลูกค้าถามมาเยอะว่าอาชีพที่อย่างมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่มีให้สำหรับ อาชีพประมาณนี้ซื้อได้ไหมโทรสอบถามได้นะคะเดี๋ยวมดจะช่วยคุยกับไฟแนนซ์ให้เพราะบางทีแล้วมันไม่ได้เป็น pattern ว่าอาชีพนี้ตามนี้ตามนี้จะต้องเป๊ะๆๆอย่างเงี้ยเราก็สามารถ ปรับเปลี่ยนไปได้นะคะขอให้ตรวจสอบได้แล้วก็ชัดเจนนะคะและที่สำคัญคือไม่ติดเครดิตนะคะถ้าไม่ติดเครดิตเนี่ยก็คือว่าเราก็พอที่จะดูแลเคสให้กันได้นะคะสำหรับท่านที่ติดเครดิต จริงๆถามว่าติดเครดิตสามารถดาวน์ได้ก็ได้อะค่ะแต่ว่าต้องใช้เงินดาวน์เยอะพอสมควรนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะส่วนเงื่อนไขสามารถโทรมาสอบถามมดได้ว่าถ้าติดเครดิตเนี่ยต้องทำยังไงอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวมดจะอธิบายให้ฟังนะคะ โทรสอบถามได้เลยนะสำหรับวันนี้ต้องขอฝากเจ้า TOYOTA VIGO นะคะ 2.5 STD นะคะโมเดลปี 05 หรือปี 2548 นั่นเองนะคะจับเจ้าสีทองคันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ